รองพื้นโสมโซลา ปกปิดและบำรุง พร้อมกันแดด หาซื้อได้ที่เซเว่นและโลตัส
ตรีภพ แม่จะไปหาตรีภพ แม่พาแม่ไปหาตรีภพค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับแม่ครับแม่จะไปหาตรีภพทำไมครับ
จัน จะจะไปหาตรีภพทำไมอ่ะ มีอะไรร้ายแรงหรือเปล่า
ยิ่งยิ่งพาจันไปหาตรีภพนะ แล้วจันจะเล่าความจริงให้ฟัง
จัน จันใจเย็นก่อนนะตอนนี้จันยังหน้าซีดอยู่เลยอ่ะ เอาไว้เราไปวันหลังก็ได้
ไม่จันจะไปเดี๋ยวนี้ จันจะไปหาตรีภพ จันจะต้องเล่าความจริงให้ตรีภพฟัง
ความจริง ความจริงอะไรครับแม่ แม่ครับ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  แม่กดถีบไปแล้วนะครับเดี๋ยวตรีภพเขาก็ออกมาเองแหละครับแม่
แม่รอไม่ไหวแล้วแม่จะเข้าไป
จันแม่แม่แม่ครับอย่าจันแม่แม่ครับ แม่จันครับ แม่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 ครับอย่าทำแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวก็ข้อหาบุกรุกหรอก
ถ้าจะจับก็จับไปเลยแต่อย่าห้ามแม่
แม่แม่แม่ครับ แม่ใจเย็นก่อนสิครับ
หมวย
แม่
อาจารย์
มันนี่ ออกมานี่
มานี่ก่อนหมวย
มานี่ มานี่
หมวย เกิดอะไรขึ้นครับ มาบ้านผมเต็มเลย
ทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไม ทำไม ฉันเป็นแม่เธอ แม่เป็นแม่ของลูกนะมนตรี มนตรี
ไม่จริง ย่าบอกว่าแม่ผมตายไปแล้ว ไม่จริง
แม่จะเป็นแม่มนตรีได้ยังไง แม่ต้องการอะไรอะแม่ แม่ทำแบบนี้เพื่ออะไรแม่
มนตรีเป็นน้องของลูกไง ที่แม่เคยเล่าให้ลูกฟังไงลูก
ไม่จริง มันจะมาแบบนั้นได้ยังไงอะแม่ เป็นไปไม่ได้แม่
ออกจากบ้านผมไปให้หมด ไป พาครอบครัวคุณออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้
แต่นี่หมวยนะคะ นี่ คุณจะไล่หมวยเหรอคะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้
รองพื้นโสมโซลา ปกปิดและบำรุง พร้อมกันแดด หาซื้อได้ที่เซเว่นและโลตัส
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไปใจต้องการขอแค่เช้าของวัน